อัปเดตล่าสุดฝนหนาวค่ำนี้ถึงพรุ่งนี้จับตาหย่อมแอลบริเวณทะเลจีนใต้ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ว่าได้รับอิทธิพลจากสาเหตุปัจจัยใดบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศจะเป็นเช่นไร พื้นที่ใดมีโอกาสเจอฝน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ประกอบกับเรดาร์ตรวจวัดปริมาณฝนพบว่าในช่วงกลางวันที่ผ่านมาบริเวณประเทศไทยตอนบนมีเมฆเป็นส่วนน้อย ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็น ลมหนาวพัดปกคลุม ช่วยผ่อนคลายความร้อนในช่วงกลางวันได้บ้าง ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลบางพื้นที่มีอากาศร้อนอบอ้าว ส่วนในค่ำวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ซึ่งมวลอากาศเย็นชุดนี้จะปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนลมมรสุมที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้การกระจายตัวของฝนลดน้อยลง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้นซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยของเราพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยสีเทา ซึ่งบริเวณดังกล่าวไม่มีฝนนะคะ ยกเว้นบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ที่ปรากฏพื้นที่สีฟ้ากระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองค่ะ แต่ในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้น จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส โดยจะมีแม่คะนิ้งหรือน้ำค้างแข็งบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนส่งผลทำให้อุณหภูมิขยับลดลงอย่างต่อเนื่อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เฝ้าระวังอันตรายจากฟืนไฟ เนื่องจากลมแรงและอากาศแห้ง อาจลุกโหมเป็นอัคคีภัยได้ง่าย สำหรับบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนลดลงอย่างมาก มีโอกาสเกิดฝนเพียงเล็กน้อยบางแห่งถือเป็นข่าวดีสำหรับพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัยนะคะ ในการนี้แอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งณขณะนี้ทางหน่วยงานราชการรวมถึงเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงเร่งฟื้นฟูสถานที่เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขโดยเร็วสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนแนวโน้มฝุ่นละอองและหมอกควันระยะนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวและการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องออกทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ นอกจากช่วยป้องกันฝุ่นละอองและหมอกควันยังช่วยป้องกันไวรัสและเชื้อโรคต่างๆที่เป็นสาเหตุทำให้เราเจ็บป่วยได้นั่นเองค่ะพร้อมทั้งขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนจากหลายสาเหตุปัจจัยที่วนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบนะคะ แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบก่อนล่วงหน้า และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน โดยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ